สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม วันนี้เราก็นะครับ จัดอะไรให้ลูกค้านะครับผม ตรงนี้ก็เป็นข้อกระเวทนะครับผมเนี่ยนุ่น ข้อโตครับผมกับเวทนะครับแล้วก็นะครับผมวันนี้ก็จะมาขัดเสื้อสูบนะครับผมให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม แต่เดี๋ยวก่อนครับผมรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้ลูกสูบมันใหญ่มากครับ หัวขัดธรรมดาแทบจะใช้ไม่ได้เลยนะครับเครื่องที่ผลิตมานะครับผม นี่ครับผมดูเสื้อเลยครับผม ให้เทียบกับเสื้อเดิมก่อนนะครับนี่นะครับเสื้อเดิม <laughs> นี่คือ โอ้โห บรมมาเสื้อเลยครับผมเห็นไหม โคตรเสื้อเลยอะนะครับผม สมัยก่อนเราทำกันลูกอะไรอะ ซี บี อะหกห้าหกหกก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวนี้ครับดูนะครับเนี่ยยาวกว่ากันต้องเยอะดูนะครับ เห็นไหม โอ้โห หกหกนี่เล็กไปแล้วครับผมรถสมัยนี้ นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ ทำลูกใหญ่ครับผม แท่นขัดผมนะครับก็ ต้องปรับปรุงนะครับหัวคงหัวคว้านสั่งใหม่หมดนะครับผม อ่าอันนี้ก็ ใหญ่มากครับเดี๋ยวนี้ก็แปดห้ารู้สึกว่าจะเริ่มเล็กแล้วนะ มีแปดเจ็ด แปดแปด เก้าสิบมาแล้วนะครับผม ก็ ใหญ่โตโมโหลานครับ ก็รับทำนะผมหัวขัดผมเนี่ยขัดได้ยันลูกหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับถ้าใครมีความสามารถจะทำลูกได้ใหญ่กว่านี้ผมก็สามารถสั่งหัวขัดและมีดคว้านมาคว้านได้นะครับผม อ่าผม ตามให้ตลอดครับงานนะครับผมตอนนี้มีดคว้านผมก็คว้านสุดนู่นแล้วครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบมิลแล้วครับผมสำหรับมอไซค์ครับใครมีความสามารถทำได้ก็ส่งมาคว้านมาตีปอกได้นะครับผมปอกสูบผมก็สามารถนะครับ สั่งนะครับ หล่อได้ทุกขนาดนะครับผมจะเอาลูกเท่าถังน้ำก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีความสามารถนะครับ ทำแล้วประกอบได้นะครับผมอ่าไม่ใช่ว่าทำแล้วใช้ไม่ได้เสียเงินฟรีนะครับ อันนี้ผมก็ จัดให้นะครับผมสาวกลูกโตโมเต็มนะครับ เผื่อ เอฟ ซี หาที่ทำกันอยู่ครับลูกโตๆครับผมมีข้อมูลหมดนะครับผม ทำไปให้ช่างดังๆหลายชุดแล้วครับหลายท่านแล้วนะครับ ก็ทำขับเล่นกันส่วนใหญ่ครับไม่ค่อยจะจริงจังครับ จริงจังไม่ได้ครับพังมานี่เสียหลายหมื่นครับ ซ่อมเยอะกว่ารถยนต์แล้วครับรถเครื่องเหล่านี้นะครับ นี่ก็ขัดลื่นให้แล้วนะครับ ลูกสูบครับผม เรียกว่าลูกสูบเท่ากำปั้นมันมีจริงนะ อันนี้ลูกเดิมที่เราใช้กันนะ ห้าสามห้าสี่อะนะครับ เนี่ยลูกสูบเท่ากำปั้นนะเนี่ยมีจริงนะครับที่วัยรุ่นพูดกันอะลูกสูบเท่ากำปั้นเลยบิดทียกล้อนะครับมันมีจริงนะครับ อันนี้ลูกนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ มีอีกลูกนะครับกำลังจะทำให้ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวหยิบมาให้ดูครับผมทำทุกวันครับผมชินตาไปแล้วมองไม่ใหญ่แล้ว อ่าอันนี้ก็เป็นลูกสูบนะครับที่กำลังให้ดูเนี่ยเขาเรียกว่าเสื้อสูบ อ่าเสื้อสูบยักษ์ก็ได้ครับ <laughs> โคตรยักษ์อะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ว่าใหญ่แล้วนะ อ่าเมื่อเทียบกับไอ้ ลูกเดิมๆน่ะนะครับผม แต่ดูครับผมดูดู โอ้โห มันก็ยังเล็กอยู่ดีนะครับ นี่ก็ช่วงนี้ลูกใหญ่ดันโลมาทำกันบ่อยนะ นะครับน่ะ นี่ครับผมก็ประมาณเนี้ยครับ อ่าที่เอาไปเห็นจะๆเลย ปาดหัวตัวเท่าปอนต่อปอนนะครับยังมีใหญ่กว่าอีกนะครับเห็นไหม อ่าอันนี้ก็กำลังจะ เซตของให้นะครับผมนี่นะ ลูกเสื้อครับ ใส่ได้จริงนะใช้งานได้จริงนะครับผม ใหญ่ไหมอ่าย้ายเสาย้ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆทยอยเซตให้นะครับเพราะว่า ใช้เวลาเซตนานหน่อยครับ สองสาม ชั่วโมงเลยนะครับผม ปกติเป็นวันครับเดี๋ยวนี้เครื่องมือครบนะครับ เซตไวครับ แป๊บเดียวนะครับผม ลูกค้าก็ได้ขับไวครับ พังมาก็ซ่อมไว service ไวอ่ะ ไม่ต้องทิ้งไว้นาน นะครับ เอฟ ซี ก็ชอบกัน ส่งมาผมก็ชอบครับส่งมากันเยอะๆนะครับ นี่วันนี้ก็ไล่รถเสร็จไป สามสี่ คันแล้วรอลูกค้ามารับนะครับผมรถทิปรถทัวริงทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ช่วงเย็นช่วงมืดก็ไอ้นี่แหละงดใช้เสียงทำอะไรต่อนะครับช่วงเช้าก็ใช้เสียงเต็มที่ไปนะครับผม ช่วงบ่ายก็ modify อะไรต่อนะครับผม มืดๆก็ขายอะไรหน่อยครับได้ร้านอะไร ปิดนะครับผมแถวบ้านห้าโมงก็ปิดแล้วนะครับผมก็เปิดไปนู่นแหละทุ่มสองทุ่มสามทุ่มแล้วแต่นะครับผม ก็วิ่งมาอะไรได้นะอยู่ละแวกใกล้ๆอ่ะนะครับ ตัวนี้ก็นะครับเสร็จแล้วนะครับ อันนี้สเต็ปดันโลเลยนะครับผมเนี่ย ฝายี่แปดยี่ห้านะสี่วาล์ว นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นชุดเซตของอีกท่านหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ของอีกท่านหนึ่งนะครับนี่ ก็ เสื้อสองจังหวะนะครับ เอฟ ซี เอามาให้ตีปอกนะครับคืนนี้จัดให้ นี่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  โนวายกพอร์ต ไอ ดี นะครับผม อ่าสูตรแรงๆถามได้ครับ ช่างระดับแถวหน้าประเทศไทยเอามาให้เลยนะ พวกแดด เค อาร์ ไอโนวาเนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็ สี่วาล์วนะครับ นี่ ทำตามแบบง่ายมากครับผม ตัวนี้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว นะครับ ลูกค้าทิ้งไว้ให้นานเลยนะครับ ทิ้งไว้ให้มาเอาบ่าย ทิ้งไว้ให้บ่ายมาเอาเย็นเลย จะบอกลูกค้าว่า ยี่สิบ นาทีเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยก็เกรงใจครับ เดี๋ยวลูกค้าว่าไม่เชื่ออีกครับผม แต่หลายๆท่านที่มาไกลๆก็นั่งรอกลับกันทั้งนั้นน่ะนะสี่วาล์วเนี่ย ลองทำถามดูนะครับ ช่าง ที่ทำสี่วาล์วโดยตรงเลยนะครับผม นี่ก็แค่ปาดหลบนะครับ คว้านปาดหลบตามแบบนะครับ คว้านประมาณ ห้าหก นาทีนะครับ ปาดหลบประมาณ สิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ จัดให้เลยครับผม งานข้อครับเนี่ยมาทำมันเต็มเลยนะครับ งานข้อก็ยืดให้อยู่นะครับ รอวางห่วงครับ แล้วงานชุดเซ็ตนะครับผม จัดให้หมดแล้วนะครับผม โล่งแล้วครับผม งานรถงานเครื่องนะ งานเครื่องมาเยอะนะครับผมเนี่ยสี่วาล์วดันโลทำเต็มหมดเลยนะครับผม งานรถก็เสร็จหมดแล้วนะครับผมนู่นเสร็จหมดแล้วนะครับ งานรถ ว่างแล้วครับทีนี้นะครับผม ก็ จะไล่รถแข่งแล้วนะครับทำรถแข่งแล้วนะครับผมนี่ใกล้สิ้นปีแล้วครับผม เผื่อได้ไปบุกบุรีรัมย์บ้างครับผมไปวิ่งสนามใหญ่ๆบ้างนะครับนี่ครับ อ่า เอฟ ซี ที่ถามมาครับ มีเสื้อฝาไหมครับผมจะซื้อนะครับนี่ครับ เสื้อฝาครับ ส่งมาสับได้ส่งมา ทำได้แล้วก็ซื้อขาดได้ นะครับผม มีหมดนะครับ เสื้อฝาประเก็นแคมก้าน แคมเจียมือก็กำลังจัดให้อยู่นะครับ ช่วงนี้ แคมเจียมือสี่วาล์วไล่เข้ากับเครื่องยนต์เลยนะครับ ไล่ตามอาการ ไล่แบบว่า ทำเครื่องมาไม่จบนะครับ ยกมาเปลี่ยนแคมมาจูนได้นะครับเจียให้ตามเครื่องยนต์เลย ตามน้ำหนักคนขับเลยว่างั้นนะครับผม ก็เดี๋ยว เซตอะไรให้ลูกค้าต่อนะครับ ของใครที่ส่งมายังไม่ได้ก็ทักถามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ